ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับป๋าดาก Official ครับ ที่เห็นอยู่นี่หมูป่า
เดี๋ยวกลางวันมาอุดหนุนหน่อยอันนี้
ป่าละเมาะนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่หมูป่าหมาป่าใหญ่นะ
อ่าอ่า ไปแล้ว
เป็นหมูป่าละเมาะ เพราะว่า เขามันเขาจะเยอะถ้าป่าละเมาะนี่จะมันเยอะถ้าหมูป่าใหญ่นี่จะไม่ค่อยมีมัน มาสังเกตง่าย นะ
ป่าใหญ่นี่มันธรรมชาตินะ
ป่าใหญ่นี่
ฮะ เอาทำไงอ่ะใช่เหรอหรือว่า
ผมไม่หามสมัครเลยไปซื้อซิมใหม่เราใช้ชื่อหำไงไม่ได้ เพราะว่าเลสจะเข้ามาทำไมไหล
เอาเลยคนนี้ก็
หำอะไรหำตรงหำแล
ทำเลย ก็นายไปเรียกมันยังไม่ตื่นตายมั้ง
ไอหำตรง
ได้เรียกมูลที่มารับมาเก็บศพเลย
เอา มัน
ร้อยร้อยนึงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ
เขาบอกมันจะเจ็บ
ก็
เขาซ้อมไง
กดตรงไหนอ่ะ
มันต้องสูงกว่านะ ที่ว่าถนัด
ที่ลาเขาไปบ่ บ่ เขาเสียคืนนี่กินกันอย่างนอ
นี่เด้
แล้วกินกลับอ่ะ
กับปลาจ้อมเหนือ
อย่างเดียว
จะควาย
ว่าจังใด จังใด
กินก้อนก็ได้ตัว
จังใด
แต่ว่าแย่แล้วคิดว่า
กินก้อนตัว
น้องสัตว์
ก็ต้องมาว่างก็ยาวไปนี่ไงนะ อันนี้ก็เป็น ปลาสวายผัดปลาสวาย
จังใด
เขาก็ที่เขาโคราชริมไหม ไอ้นายเองนี่เป็นคนที่ไหนวะทำไมพูดภาษาโคราชชัดเป๊ะเลยว่าสันว่า โอ้ยฉันก็อยู่ขอนแก่นว่าสันว่าบ้าว่าสัน มันก็เกินไปแล้ววะว่าสัน โอ้ยเพื่อนฉันเยอะก็เลยวางสิ
ผมเวียดนามพวกเล่าว
เหล้านี่ขาวอีหลีเลย
ขาว มันแท้ขึ้นไปตั้งหุ่นขึ้นไปตั้งหลวงพระบางแห้งครับ
แม่น
ขาวจนใส
ขาวอีหลี
ขนาดอ่านหน้าหวยเลย
ขาวจนใส ขาวไม่ยังกระโดดเลย
หลายไว้มันดีเลย
โอ้ คุยแห้งแท้
แต่ที่สปูอังฟังเนี่ย
ผัดเผ็ดหมู
ขาวขาวงามดี
สวัสดีครับป๋าดาบครับ ก็ต่อเพิ่มเติมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิป นะครับก็เมื่อวานนี้ถ่ายไปก็ยังไม่ได้ลงหรอกเพราะว่า มันสั้น วันนี้ก็มาเก็บตกอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน นะครับเข้าใกล้ไม่ได้หรอกดูพริก กำลังเดือด นะครับไฟแรงนะไม่รู้ว่าจะผัดอะไรหรอกวันนี้ นะครับ
น่าจะเป็นผัดหมูป่า
น่าจะเป็นหมูป่าละเมาะอีกแล้วครับท่าน วันนี้ชิ้นเล็กไหมน้อง ไอ้ชิ้นใหญ่เหมือนวันนั้นโอ้โหเอาไม่ลงเลยพ่อ ฟันกระเจิดกระเจิงหมดเหงือกกระเจิดกระเจิงหมด
อันนี้สีแม่นหมูอ่อนอยู่
นะครับ ดู
อันนี้ไก่ผัดพริกเผา
ผัดพริกเผาไก่ดูไข่เป็นไข่เลยนะเนี่ยเห็นไหม นะครับไข่เป็นไข่เลยนะ อันนี้หมูป่า ดูท่าทางน่าจะเป็นป่าละเมาะอยู่วันนี้นะ ดูหนังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ดูใสๆอยู่ แต่วันนั้นโอ้โหพอเอ้ยป่าดงดิบ หมูป่าดงดิบเอาไม่ลงเลย นะ มาครับ มากินน้ำที่มีประโยชน์ด้วยกัน น้ำข้าว
ที่ว่าจะได้อ้วนอีกแล้ว
นะครับไม่น้ำไอ้นี้กินแล้วไม่อ้วนแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ นี่ เป็นหม้อ กินหมดนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวเช้ากันแล้ว นะแต่พอคงกินไม่หมดหรอก นะครับ
บาดมาเอ้ย
เพียงคนหรือว่าเมียเขา
เนี่ยจะฟ้องกันลองเพลง
ก็บ่มีดนตรีก็เป็นหยัง อะไรก็ลองได้อยู่ นี่ยังเกาะเกิน
ใช่
นี่แล้ว ผัดไก่
ลัง ลังไข่ไอ้ผัดพริกเผารังไข่
รังไข่
ผัดพริกเผา
ผัดพริกเผารังไข่
อืม
รังไข่ไก่นะจ๊ะ นี่ อันนี้ยำ
ยำหัวหมู
หูหมู ว่าแต่ว่าอยู่ยังคิดไม่ออก
มันอูอูอะอะ
แมน อันนี้
พริกน้ำปลาย่างไรมาลูก
หมกกะละมัง หมกกะละมังปลาดุก นะครับอันนี้หมกกะละมังนะ อันนี้ก็เครื่องใน อันนี้ตับอันนี้กลืนนะอันนี้ไข่
ยำไข่ต้ม
ยำไข่ต้ม
ผัดปลาสวาย
อันนี้ปลาสวาย นะครับ นะก็อาหารเราก็มีหลากหลายนะครับนี่ก็
ลังไข่ผัดพริกเผาลูก ข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่ นะครับก็นะครับก็เรียนเชิญนะครับเชิญชวนทานข้าว ราดแกงที่ร้านคุณแม่สนิทนะใครเข้ามาแกสนิทหมดนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ